สวัสดีครับแนวทางดวงวันนี้พามาดูดวงโดยรวมท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ที่ 21 มิถุนายน 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ การงานมีแนวโน้มที่จะมีความเจริญก้าวหน้าดีคุณอาจได้รับโอกาสในการศึกษาต่อฝึกอบรม หรือได้รับคำแนะนำดีๆ จากผู้ใหญ่ในสายงานการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาการสอน หรือการใช้ความรู้เฉพาะทางจะโดดเด่น เป็นพิเศษคุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา แต่ก็ควรระวังเรื่องการแบกรับภาระมากเกินไปจนทำให้เกิดความเครียด การเงิน ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับที่มั่นคง และอาจมีโอกาสในการลงทุนระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนที่ดีควรวางแผนการออมเงิน และใช้จ่ายอย่างรอบคอบหลีกเลี่ยงการใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือการช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไปจนตัวเองเดือดร้อนอย่างไรก็ตาม อาจมีรายรับเข้ามาจากโชคลาภเล็กๆน้อยๆ หรือจากผู้ใหญ่ ความรักสำหรับคนโสดวันนี้คุณมีเสน่ห์ที่ความรู้และสติปัญญามีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการเรียนรู้การเดินทาง หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการความสัมพันธ์ อาจเริ่มต้นจากการเป็นมิตรที่ดีต่อกันก่อนส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมีความเข้าใจและอบอุ่นมากขึ้นมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกัน หรือร่วมกันทำบุญทำกุศล สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่ควรระวังอาการที่เกี่ยวข้องกับตับถุงน้ำดี หรืออาการปวดข้อปวดหลังจากการนั่งนานๆ การออกกำลังกายที่เหมาะสม และรักษาสมดุลของร่างกายจะช่วยให้สุขภาพดีครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร